อ่ะมารีวิวกันดีกว่าครับชุดนี้ครับ 5,900 บาทได้ครบชุดครบเซตครับพร้อมใช้งานครับตัวนี้ครับมากับเกม HoN ครับ Hero of Newerth นะครับผมเกมที่เก่าแต่ยังเก่าอยู่ครับตอนนี้มันไม่มีเซิร์ฟไทยแล้วนะอันนี้ต้องเป็นเซิร์ฟต่างชาติครับตัวนี้ครับมากับสเปค Intel Core i3 ครับ RAM 8 GB ครับเป็น GTX 750 นะครับแล้วก็ได้จอครับ20 นิ้วครับตัวนี้นะครับได้ครบชุดครับรวมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์และตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ครับมีสัญญาณ Wi-Fi ก็สามารถเล่นเน็ตเล่น HoN ได้ครับดู ping ฮะค่า ping ครับอยู่ประมาณ 50 เองยังเล่นได้อยู่ครับอันนี้คือใช้เน็ตWi-Fi เล่นนะครับผมแล้วก็อันนี้มันเป็นเซิร์ฟนอกด้วย ถือว่าทำได้ดีนะครับในเกม HoN นะ ชึบผมยังจำได้อยู่นี่แบบนี้กด up skill ก่อนนะครับ โอ้โหมีลากครับมีคนลากครับโอ้มี hook ครับมี hook กระโดดได้ด้วย นี่สุดโอ้สุดแล้วครับเข่าผมสุดแล้วครับนี่แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเข้าไปครับแจ๊ะเข้าไปครับ แจ๊ะ แจ๊ะเข้าไปครับแจ๊ะเข้าไปครับ PB Free Fire นะครับ Valorant นะครับผมเล่นได้ครับสบายๆเลยครับผมกับเครื่องนี้นะครับ 5,900 บาทจากทีมคอมนั่นเองครับผมใครจะสั่งคอมก็ทักเพจมาได้นะครับผม